วัสดีครับ วันนี้จะพามาดูปัญหาของประตูเหล็กดัดปิดยาก ล็อคประตูยาก ปัญหาของประตูบานนี้มี 2 กรณีด้วยกันก็คือความฝืดเนื่องจากขาดการหล่อลื่น กับอีกเรื่องหนึ่งก็คือสลักไม่ลงล็อก ลองสังเกตที่ตัวล็อกนะครับ จะเห็นร่องรอยของการกระแทกจากตัวสลัก ซึ่งช่างได้ออกแบบมาไว้ให้เวลาปิดประตูแล้วจะแน่นฟิตพอดี แต่ตัวล็อกที่ตั้งเป็นสันแบบนี้เวลาที่เราดันสลักเข้ามาแล้วมันจะปิดยาก ผมจะใช้ตะไบแต่งสันของตัวล็อกให้มีความลาดเอียงมากขึ้น เวลาที่เราดันสลักเข้ามาแล้วเจอกับพื้นลาดเอียงมันก็จะสไลด์ลงเข้าไปในร่องพอดี ผมจะแต่งไม่มากนะครับ แต่งให้มันมีความลาดเอียงเพียงเล็กน้อย อย่างในคลิปนี้เท่านั้น แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันมีผลในการล็อกขนาดไหน เห็นไหมครับ เวลาที่เราดันประตูเข้าไปจนสุด แล้วเราก็ดันตัวสลักมันจะเข้าล็อกง่ายขึ้น แต่ถ้าใครสังเกตไม่ออกเดี๋ยวรอดูตรงท้ายคลิปหลังจากที่เราใส่น้ำมันหล่อลื่นแล้ว ผมจะใช้น้ำมันอเนกประสงค์นะครับ เอียงหัวฉีดเล็กน้อยเพื่อจะฉีดเข้าไปตรงรูของตัวสลัก ทุกๆจุด ทุกๆจุดที่จะเกิดการเสียดสีกันระหว่างตัวสลักกับตัวล็อก หลังจากนั้นเราก็จะเลื่อนเข้าเลื่อนออกหมุนขึ้นหมุนลงเพื่อให้น้ำมันหล่อลื่นมันไหล น้ำมันจะค่อยๆไหลไปทั่วตัวสลัก แล้วก็เลื่อนเข้าเลื่อนออกอย่างในคลิปนี้ มันจะค่อยๆลื่นขึ้นครับ สังเกตได้ชัด เห็นไหมครับว่าเราสามารถดันสลักให้มันเข้าล็อกได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย ในบางจังหวะนี้ปรึ๊ดเดียวเข้าด้วยซ้ำปังปรึ๊ดเข้าล็อกเรียบร้อย